สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิว yoyo jelly นั่นเอง
ว้าว ขอปาดูหน่อยสิครับ นี่คือ yoyo jelly นะครับผม มีรสผลไม้รวมด้วยเนาะ อันนี้เดี๋ยวน้องทีจะตัดแล้วนะครับ เรามาโชว์ให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามีอะไรอยู่ข้างในมีรสชาติแบบไหนบ้างนะครับ
กลิ่นมันผลไม้อ่ะได้กลิ่นมะม่วง
เราก็ใช้กรรไกรตัดออกมาดีๆครับลูก ตัดเลยตัดเลยเร็วเข้า
โอ้ย มีซอยอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่ง เคลือบสองชั้น เอาไว้โชว์แบบเต็มๆมาเลยนะ
ไหนขอดูหน่อยสิ ให้ป๋าดูในซองหน่อย
มี ในซองมีให้แกะอีก
ให้ป๋าขอดูหน่อยหันซองลงมาก่อน นี่ไง อันนี้คือในซองนะครับผม ก็จะเป็นซองเล็กๆนะครับ อยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับ
แล้วก็ขยับ
เดี๋ยวเราหยิบขึ้นมาเป็นสีๆดีกว่าว่ามันมีทั้งหมดกี่สีนะเอามาเรียงไว้เลย
อีก
โอเค
กินทีละสีนะ
เรียงไว้เลย
มีเขียวมีเหลืองมีชมพู มีแค่นี้แหละ
ก็มีสีชมพูนะครับ
ก็ดูตาข้างหลังเอา
มีสีเขียว
นี่ข้างหลัง
มีสีเหลือง แล้วก็มีสีส้มเนาะอันนี้สีส้ม
ใช่ สีส้มโอ้กลับหัว นี่
โอเค
ข้างในก็จะเป็นลูกแบบนี้เหมือนเนยเหมือนสลามเป็นเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกกลมๆเป็นลูกกลม
เหมือนเยลลี่นะครับลองแกะกันเลยดีกว่าเพื่อนๆอยากเห็นแล้ว
แกะทีละอัน ไล่สี ส้มก่อน มันเป็นเยลลี่มันต้องบีบขึ้นมา
แกะออกมาเลยครับ หยิบเลย นี่ไง นี่คือเป็นสีส้มนะครับ
ลื่นๆเหนียวๆดูบีบได้ด้วยอะ
นิ่มๆใช่ไหม
mango
อันนี้คือรสมะม่วงนะครับ แมงโก้นะครับ
Mango
รสชาติต่อไป
ไล่สีต่อไปเป็นเหลือง ดูตามรูปก่อน สีเหลืองเหรอ
หยิบออกมาอีกถุงนะครับลูก ไม่ต้องไปดูก็ได้ครับ หยิบมาเลย
อะไร ทำไมสีมันเหมือนสีเดียวกันเลยอะ
สีเหลืองเป็น พายแอปเปิลนะครับ
แอปเปิ้ล
ใช่ ก็คือแอปเปิลนั่นเอง ใช่ไหม
แอปเปิ้ลเหลืองอะรสชาติเหมือนแอปเปิ้ลเหลือง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเป็นสับปะรดสิ
เขาบอกว่าสับปะรด นี่สับปะรด ต่อไป
ต่อไป
เขียวกระจีรีขนาดนี้ต้องเป็นมะนาวแน่นอนเดาเอา มะนาวแน่นอนเขียวขนาดนี้นี่ ลองดู มันไม่เหมือน
อันนี้สีเขียวเนาะ
สวยนะนี่ทอแสงสวยนะนี่
อ๋อ สีสวยมากๆเลยนะครับ ชิมดูดีกว่า ว่าจะเป็นรสชาติของอะไรครับ
โอ้โห หวาน
หวานหวานซ่อนเปรี้ยวก็คือมะนาวนั่นเอง ลิเม่นะครับคือมะนาวนั่นเองนะครับ
เปรี้ยว
อีกรสหนึ่ง
สีสุดท้ายสีชมพู ชมพูจะเป็นอะไร ลิ้นจี่แน่นอน
ลิ้นจี่ไหม
แต่ทำไมมันออกส้ม
ว้าวสีชมพู
ส้มชมพูมันดูไม่เหมือนชมพูเลยแต่ก็ดูเหมือนอยู่นะนิดนึงผสมส้ม
ชิมได้เลย เป็นรสชาติอะไรบ้างครับ หอมละมุนลิ้นจี่เนาะ
นี่จี เดี๋ยวจะโชว์อีก เดี๋ยวจะทำ challenge มา ทำ challenge กินสีเขียว หนึ่งนะ แล้วก็กินสี เหลืองสอง มันใช่เหลืองไหมนี่ ว่าเยอะเหลือง คนละอย่าง เหลืองสอง จะทำ challenge ละ
หยิบออกมาให้หมดเลยครับเทออกมาเลยเทออกมาเลย
ให้มันรู้ไปเลย
นี่เทออกมาเลยมาเรียงกันไว้เลยว่ามันมีทั้งหมดกี่อันนะครับเรียงกันไว้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะมาทำ challenge กินให้หมดทุกสีในคราวเดียวกัน นะ ตอนนี้ก็เรียงอยู่ตรงหน้าผมหมดเลยนี่ แล้วกล้องเยอะไหม
เยอะมากเลยนับดูซิมีทั้งหมดกี่อัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12ใช่ไหมเรากินไปอีก3อันก็เป็น15อันนะครับ1 ซองมีทั้งหมด15อันนะครับ
ใช่ 15 16มาทำ challenge จับเวลา3 2 1เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลย แล้ว แกะยากนะ
ต้องตัดข้างหน้าดิครับจะไปตัดลงแบบนั้นได้ยังไง ใช่ก็ต้องตัดไปอย่างนั้นสิ โอ้ นี่เป็นการ challenge กินเยลลี่ ที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ น้องพี่ก็กินเรื่อยๆนะครับโอ้โหดูกินแบบว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับ ใช้เวลา ไป ก็คือ1คำต่อ1วินาทีนะครับผม รวดเร็วมากๆเลยนะครับโอ้โห นี่กินแบบเครื่องจักรเลยนะครับ นี่คือเครื่องจักรสังหารเครื่องจักรในการกินเยลลี่นะครับผม ค่อยๆเคี้ยวนะครับ ต้องรีบนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เยลลี่ก็เข้าไปอยู่ในปากน้องพีเรียบร้อยแล้วนะครับ
รสอะไรก็ไม่รู้แหละมันผสมรสกันหรอมัน ได้รสชาติมะม่วงแล้วก็ลิ้นจี่ แล้วก็ได้แบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอเค กินหมดแล้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะคะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย